ฮะ ฮะไปไหน ไปไหนกัน ไปไหนกันนะไปไหนกันนะ หืม มานี่จ๊ะ ไปไหนกันนะ เนี่ย ไปไหนกันนะไปไหนกันนะ เอ๊ะจิ๊ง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 หนูอย่าเดินเร็วสิมันจะล้มน่ะ หืม เฮ้ย ไหนเรียกแม่สิเรียกได้ยัง เรียกแม่ได้ยัง แม่ แม่ เรียกแม่สิ เอ้ย โยโยโย ฮะ ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันเนาะ ไปเที่ยวกัน